อันนี้นาข้อยเนาะ อันนี้นาเขาพี่น้อง เห็นบ่ ความแบบมันต่างกันได้ ความงามความอันนี้มัน หญ้าเขาก็หลาย เห็นบ่ นี่
มา
อยู่นาข้อยแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มา
เด้อพี่น้องไปต่อกันเนาะ
มา สบายดี
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
กินข้าวแลงเด้อ
สบายดี ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่าวดอนสิมาอัปเดตข้าวในนาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดแหละเนาะ หลังจากที่ผ่านมานี่ก็ข้าวก็เริ่มตั้งท้องมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่อีก เบิ่งติพี่น้องเนาะ เด้ ภูเขาต้นงามดีเลยพี่น้อง ไฮ่นี่ เริ่มสิถอกก็ได้พี่น้องเนาะ ม่านแฮงแล้วได้ ท้องใหญ่แฮงนะ โอ้ ไฮ่นี่แบบมันงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่ แต่ว่าแมงไม้แมงตอกนี่บ่ค่อยมีไฮ่นี่ ก็ถือว่าบ่เขียวปานใดเนาะพี่น้อง แบบมันก็เบิดดีดพูยแหละเนาะ ก็ถือว่าพอดีนะ บ่าวดอนว่ามันพอดีส่ำนี่ แบบบ่เขียวเกินไป บ่ขี้ร้ายเกินไปนะ เพราะว่าถ้างามเกินไปเนี่ยมันจะ อันนั้นมีโรคเนาะพี่น้อง มีแมงไม้แมงตอกมากินมัน ถือว่าคักพี่น้องเอ้ย ข้าวปีนี้เนาะ ก็แล้วมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องว่ามันสิได้จักสอบเนาะ ปีนี้เฮ็ดตามพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่างามกว่าปีกายหลายเนาะ ไหลเพราะว่าคู่ไฮ่เนาะพี่น้อง เริ่มตั้งท้องเบิดแล้ว โอ้ย บ่าวดอนอยากเกี่ยวข้าวไวๆ พี่น้อง อยากเกี่ยวไวๆ เนาะ ถ้ามันแล้ว เอาแล้วข้าวบัดนี้ก็สิไปหาเลาะรับจ้างปั่นข้าวเนาะพี่น้อง บ่าวดอนก็คือสิหวังว่าสิได้เกี่ยวก่อนหมู่เนาะ สิให้มันแล้วก่อนหมู่พี่น้อง สิให้มันแล้วก่อนหมู่ ให้พี่น้อง ข้าวข้อยงามอยู่บ่เนาะ งามอยู่เขาว่านี่ เห็นบ่ ต้นมันก็ใหญ่สูงดี บ่คือปีกายเด้ ปีกาย โอ้ แคะแกนเบิดแถวนี้เลย แถวนู่นๆ แคะแกนหญ้าเต็มเนาะ ปีนี้ถือว่าคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ปีหน้าสิให้มันคักกว่านี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดตามขั้นตอนเลย ตัดใบตัดหยังเนาะ ทำอิฐนี่บ่ให้มันงามปานใดก็ได้ เพราะว่าเฮายังสิตัดใบเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือไฮ่นี่ก็ไล่เบิดพี่น้อง ใบมันคืออยากไหม้วะ เป็นหยังวะ โรคใบไหม้ แต่ว่าอยากฉีดยาอยู่ หายามาฉีด คือว่าแหละ มันกะเบิดหลายเลยพี่น้องเอ้ย นำยานำบาดนี่กะเลยบ่อยากฉีดมัน ปะเลยซะ นี่คือจังสีแดงนี่ เห็นบ่ มันเป็นนำหยัง เพลี้ยบ่ เพลี้ยลงบ่ เพลี้ยก็บ่มี มันน่าจะเป็นอันนั้นเด้อ เป็นเชื้อราพี่น้อง เป็นเชื้อรานี่ แต่กี้แม่นเพลี้ยกิน เพลี้ยก็ยังมีอยู่พี่น้องนี่ เพลี้ยกะโหลดนี่ เพลี้ยก็ยังมีอยู่ เพลี้ยกะโหลดนี่มีทุกช่วงได๋ ช่วงข้าวอ่อนก็มี ช่วงข้าวแก่ก็มีเนาะ คือช่วงมานช่วงถอก มีทุกช่วง อ๋อ ฝนกะเริ่มตก แถวนี้อยากแดงๆแน่เนาะ เบิ่งในกล้องคือบ่แดงเนาะ นี่แดงเห็นอยู่ ปีกายนี่ไฮ่นี่แฮงขี้ด้ายเนาะ แบบไฮ่ใดที่มันขี้ด้ายหั่น ปีนี้คือว่ามันงามได้ส่ำนี้ถือว่าโอเคเนาะ ปีกายนี่ขี้ด้ายกว่านี้นะ ปีกาย หญ้ากะเต็มเนาะ ปีกาย เริ่มมานหมดแล้ว นี่ซุมข้าวป่นนี่ติพี่น้อง มัน นี่ เห็นบ่ มันเป็นข้าวป่นนี่ แถวลุ่มนี่บ่หลายปานใด แต่ว่าแถวเทิง โอ้ ข้าวป่นหลายขนาดพี่น้อง นี่คือบ่อนอยู่ฮ่มนี่ อันนี้มาตัดใบแล้วนี่เนาะพี่น้อง ยังอยากล้มได๋นี่ หาลายเริ่มล้มละ เพราะมันงามเด้ แถวไฮ่ปลายนา เพราะมันฮ่มแน่พี่น้อง ขนาดตัดใบยังอยากล้ม คันบ่ตัดนี่ โอ้ย ล้มตั้งแต่บ่ทันถอกพี้ เริ่มมานก็เริ่มล้มแล้ว ล้มมาหน่อยหนึ่งก็ล้ม เขตนี้วะ ข้าวนาบ้านข่อยนี่ มันอยากงามกว่านาลำเขาพุ้นได๋พี่น้อง คือแถวลุ่มนี่ ของข่อยว่ามันงามกว่าได๋พี่น้อง เอาง่ายๆ นาลำยังบ่อยากงามกว่าของข่อยนะ แต่ว่าย่านแต่เพิ่นแบบ คือจังซี่นะนี่ ย่านเพิ่นหมอสิถอกแล้ว เพราะว่าเป็นโรคหั่นโรคนี่นี่พี่น้อง มีแมงไม้แมงตอก มีผองมีเพลี้ยเข้ามานี่ก็ โอ้ ลำบากแล้ว เฮ็ดหญ้านี่ก็ซอพี่น้องเอ้ย คู่มื้อนี้เฮ็ดไปธรรมชาติมันบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย โรคหลาย นี่คือซี่ได้เลย บ่แนวหนึ่งก็แนวหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่เพลี้ยก็เป็นเชื้อรา เป็นหั่นเป็นนี่ ແຕ່ວ່າຄັນເຮັດນາແບບປ່ອຍປະ ແບບບໍ່ສີດບານສີດຢານີ້ ໂອ້ຍ ຍາກຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ກິນ ເປັນຊີ້ໄດ໋ນີ້. ນີ້ປຽບທຽບໃສ່ນາຂ້ອຍກັບນາເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ມັນຕ່າງກັນນະ. ອັນນີ້ນາຂ້ອຍເນາະ ອັນນີ້ນາເຂົາພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ຄວາມແບບມັນຕ່າງກັນໄດ໋ ຄວາມງາມ ຄວາມອັນນີ້ມັນ ຫຍ້າເຂົາກໍຫຼາຍ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ເຮົາຕ້ອງດູແລມັນເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງມັນ. ນີ້ຄືນາເຂົາກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ດູແລເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ມາຕັດໃບໃສ່ຝຸ່ນ ກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງນີ້ ມັນກໍບໍ່ໃຫຍ່ຊ້ຳ. ບັດມາຂອງຂ້ອຍນີ້ເນາະ ແບບຂ້ອຍເຮັດມັນກໍໃສ່ໃຈແດ່ວ່າຊະ ເບິ່ງສີດບານສີດຢາ ມັນກໍຄືໆແດ່ ມັນກໍງາມແດ່ເນາະ. ສະໄໝຄູ່ມື້ນີ້ <laughs> ເຮັດແບບບໍ່ສີດບານສີດຢານີ້ ຍາກຊິໄດ້ກິນ ເພ້ຍກໍຫຼາຍ ໂລກກໍຫຼາຍ ນັບມື້ມັນ. ສະເພາະຝັ່ງໄທເພິ່ນ ໂອ້ ສີດຢາຍາມໃດມີຄົບເດ້ ເຂົາສີດຢາແຕ່ລະຄັ້ງ ມີຢາເພ້ຍ ຢາເຊື້ອລາ ຢາອັນນັ້ນອັນນີ້ ແບບມີຢາບຳຫຼອກບຳລຸງອີກໄດ໋. ຈັ່ງຊີ້ເດ້ນີ້ ຂອງຂ້ອຍນີ້ເຊື້ອລານີ້ ເຫັນບໍ່? ມັນກໍບໍ່ໃຫຍ່ນີ້ ເຊື້ອລາ ເຫັນບໍ່? ມັນແດງນີ້ ເຮັດແຕ່ວ່າມັນບໍ່ລາມຫັ້ນນະ ມັນເປັນແຕ່ບາງໄຮ່ ແລ້ວກໍເລີ່ມເປັນຫຼາຍນີ້ ເຫັນຂອງເຂົານີ້ ນີ້ມັນກໍເປັນນຳຂອງເຂົານະ ເຫັນບໍ່? ເປັນເຊື້ອລາ ເຫັນບໍ່? ຕ່າງກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ນາຂ້ອຍກັບນາເພິ່ນເນາະ ຖືວ່າຕ່າງກັນຫຼາຍເຕີບ. ໂອ້ ຫຍ້ານີ້ຫຼາຍແລ້ວເວີຍ ດຽວຊິມາຕັດໃຫ້ງົວ. ນີ້ແຖວນີ້ ແຖວເທິງນີ້ມັນເຂົ້າປົນຫຼາຍ ແຖວເທິງນີ້ ບໍ່ ຊຸມມັນຖອກນ້ຳກໍມີ ຫາຖອກມາກໍບໍ່ງາມດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເປັນແດງໆ ເປັນເມັດແນວນີ້ ໂອ້ ວ່າຕິເຂົ້າເຮົາຖອກມາຊິເປັນແນວນີ້ເນາະ ເສຍຫາຍຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມັນຖອກບໍ່ສະໝ່ຳສະເໝີ ເຫັນບໍ່? ມັນ ຄັນວ່າເປັນເຊື້ອລານີ້ ແນວນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າເຊື້ອລາເດ້ນີ້ ຖອກມາແລ້ວກໍເປັນແດງໆແນວນີ້. ແຕ່ວ່າຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ຢາກສີດຢາຢູ່ ຢາກໍແພງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງວ່າມັນ.
ວ່ານີ້ກໍເບິດຫຼາຍແລ້ວເດ້ ນ້ຳຢານີ້ ຈັກຢາຂ້າຫຍ້ານຳ ຢາອັນນັ້ນອັນນີ້ນຳ ເບິດຫຼາຍເນາະ. ປຸຍພີ ປຸຍກໍເບິດຫົກສອບພຸ້ນ ປຸຍກໍເບິດຫົກສອບພຸ້ນ. ແຕ່ເທິງນີ້ ແຕ່ກີ້ຄືຈັ່ງວ່າງາມເນາະ. ນີ້ມັນຖອກອອກມາ ມັນເສຍຫາຍແນວນີ້ແຫຼະນີ້ພີ່ນ້ອງ. ມັນເປັນເຊື້ອລາ ເປັນເມັດນີ້ ມັນກໍຊິບໍ່ງາມຕິ ຫຼືວ່າເປັນນຳເຂົ້າອັນນີ້ບໍ່ ເປັນນຳພັນມັນບໍ່? ຢາກເຫັນເຂົ້າທີ່ວ່າມັນອັນນີ້ເນາະ ຢາກເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ ພັນເຂົ້ານີ້ນະ. ໂອ້ ໄຮ່ນີ້ແຮງປົນຫຼາຍ ໂອ້ ແຖວເທິງນີ້ປົນຫຼາຍດີເນາະ. ເຊື້ອລາລົງນະນີ້ ສີດໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ ຍັງບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊື້ອລານີ້ ເຂົາເອີ້ນວ່າເຊື້ອລາ ລົງເປັນຂຸມເປັນຂຸມໂລດໄດ໋ນີ້. ຢ່າມັນ ປີໜ້າຈັ່ງເອົາໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ປີໜ້າຊິຕຽມຢາໄວ້ເນາະ ຢາເຊື້ອລາ ຢາກັນເພ້ຍເນາະ ຫຼືວ່າເຮົາປະສົມສີດເທື່ອດຽວຫັ້ນນະ. ເວລາເຮົາສີດ ເຮົາກໍສີດປ້ອງກັນໄວ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາບໍ່ປ້ອງກັນນີ້ ກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ມັນເປັນມານີ້ກໍຍາກພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນມາ. ມາລູກພີ່ມາ ມື້ນີ້ເຖົ້າລູກພີ່ເພິ່ນມາຫຼິ້ນເນາະ ມາຫຼິ້ນນາຂ້ອຍເນາະ. ເອົາເດີ ເດີ ໄປ. ໂອ້ ສະຫຼາດເວີຍ ບັກລູກພີ່ນີ້ເວີຍ ສະຫຼາດດີໆເວີຍ ສະຫຼາດກວ່າໝາຢູ່ນາກູອີກສອງໂຕ. ມາ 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 ເອີ ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ໄປ. ໂອ້ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ໂອ້ ມາ ມາ ພໍລະ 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 ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ດຽວຊິຊິດໄດ໋ນະ. ໂອ້
ຍັງເຫຼືອທໍ່ໂຕທໍ່ຢູ່
ໃຫຍ່ປະ.
ມາ ມາ ມາ
ຢູ່ໜ້າຂ້ອຍແຕ່ລະມື້ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມາ
ເດີພີ່ນ້ອງ
ມາ
ໄປຕໍ່ກັນເນາະ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ກິນເຂົ້າແລງເດີທຸກຄົນ.
ອັບເດດເຂົ້າແລງນະເດ້.
ບັດນີ້ນີ້ຜູ້ ແລ້ວກໍໂອ້ ໂອ້ ກໍດີບ່າວຄຳສີ
ມາ ໄປຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ
ຄຳສີ
ມາ
ກິນໂລດນະ ເຈົ້າບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ໃຫ້ມັນໂຊແຕ່ອ້າຍນີ້ລະ.
ມາໜ້ອຍ. ໂອ້ຍ
ບໍ່ດອນເດີ ເດີ.
ກິນນຳກັນດີວ່າ ຄືນເດ້ນີ້.
ກິນເລີຍເດີນີ້.
ກິນນະແມ່.
ກິນຫຼາຍໆ.
ເອີ ອ້າຍ ບໍ່ ເອີ ບໍ່ຂີ້ຖີ່ຄືເຈົ້າດອກ.
ກິນໜ້ອຍ. ຂ້ອຍເຄີຍຂີ້ຖີ່ບໍ່ວະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄືວ່າແນວນີ້ວະ.
ດ່າຈົນເມື່ອຍຈັ່ງໃຫ້ກິນ.
ຂ້ອຍເປັນຄົນຂີ້ຖີ່.
ຂ້ອຍນີ້ຂີ້ຖີ່ແຕ່ເວລາເຈັບທ້ອງນະຂ້ອຍ. ໂອ້ ມີມຸກອີກ <laughs> ກວນດີວະ.
ຂີ້ຖີ່ແປວ່າຫຍັງ? ເອີ ຂີ້ມັນອອກຄ່ອຍ
ໆ. ຂີ້ບໍ່ຍ້າຍກອງ.
ຍ້າຍກອງແຕ່ມັນໄກກັນ.
ແລ້ວບໍ່ກິນໄຂ່ເຫຼືອງຂ້ອຍເດີ ປຽກເອົາໄຂ່ລະ. ເອົາ
ມຶງບໍ່ກິນບໍ່ມາ?
ໃຜບໍ່ກິນລູກເອົາມາຂ້ອຍເດີ.
ກໍຢາກຢູ່ ຖືກ້ອງຢູ່.
ກິນໄຂ່ເຫຼືອງ.
ມຶງກໍບໍ່ມັກປະ?
ຈັກເປັນຈັ່ງໃດບຸ.
ໃຜບໍ່ກິນເອົາໃຫ້ໝາຂ້ອຍກິນເດີ.
ອີຫຍັງ?
ໄຂ່ເຫຼືອງສະຫຼັດ.
ມາ ມາ ຢາກ ທໍລະມານບັກອ້າມແລ້ວ.
ມາອ້າມ.
ກິນຊ້າງກໍບໍ່ເຫຼືອ ກິນເສືອກໍບໍ່ອີ່ມດອກ. ນີ້ມີຫຍັງ?
ຂ້ອຍຫາກໍກິນໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງກໍຄືບໍ່ຕ້ອງມາແຊບ ມັນຫຼາຍຄົນ.
ມັນຫຼາຍຄົນ.
ປາງົວ ຫົກເຈັດປີເນາະ ເຕັມເລິກມັນເນຍ. ໝູສອງບາດນະ ຂາໜອງໜຶ່ງ.
ບ່າວດອນລົງທຶນຂ້າງົວໜຶ່ງຕົວ. ຖ່າຍຄລິບ.
ຖ້າກ່ຽວເຂົ້າຄົນຫຼາຍຄູ່ມື້ນັ້ນນີ້ຄືຊິດີເວີຍ.
ຮະ?
ຖ້າກ່ຽວເຂົ້າເນາະ.
ເຂົ້າກ່ຽວເຂົ້າ.
ຈຸໃສ່ດີກວ່າ.
ໄປແລ້ວເຖິງເມື່ອແລ້ວ ເຂົາຈຸກ
ເຂົາເລີ່ມໃຈຫຼັງມອງແລ້ວ ເມືອກໍເດີພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ເຫັນໜ້າຄຳສີ ຄຳສີໂດນດ່າເດີຫັ້ນ. ກ່ຽວເຂົ້າ ເອີ.
ຢາກໄດ້ເລີຍ. ເອີ
ຂ້າວດຽວມັນເຄຍ ຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ມັນເຄຍເບິ່ງ.
ຢູ່ຈົນກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວບະ.
ຄັນໜ້າບ່າວດອນນີ້ພໍກ່ຽວຢູ່ ຄັນໜ້າບຸກຕຸກໄຮ່ໜ້າກໍຄິດວ່າຈະເປັນບ້າ.
ແລ້ວມັນຍັງແປັບດຽວກໍແລ້ວ ແລ້ວສອງໄຮ່ກໍ
ເຂົ້າກະທີທີ່ ກໍສຳຫົວບັກຊີພີ້. ມາໄໝ?
ກິນແຕ່ເຊົ້າ ບໍ່ຢາກ
ບໍ່ນາ ອີ່ມແລ້ວນັ້ນ.
ໂອ້ ກິນນີ້.
ໂອ້ ໂອ້ ແລ້ວບໍ່ກິນຄືກັນແລ້ວຕິປະ.
ອໍ ຈຳບຸນຫວານ. <laughs> ມື້ນີ້ເພິ່ນຊິຫຼິ້ນເກມອີ່ຫຍັງບຸ ຂອງເພິ່ນເນາະ ຫຼິ້ນເກມຄົນຫຼາຍ. ມື້ນັ້ນຕ່ອຍມວຍແມ່ນບໍ່? ຕ່ອຍມວຍເທ່ເນາະມື້ນັ້ນ. ແຕ່ວ່າຢູ່ກັນຫຼາຍໆຄົນນັ້ນກໍສ້າງກິດຈະກຳເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນມ່ວນ ຫຼິ້ນເກມນັ້ນເກມນີ້. ຝົນກໍຕົກເລີຍຢູ່ຊ່ວງນີ້.
ให้มาเบิ่งงัวเฮ้ย เข้ามายังล่ะ ซุมสองโตนี่ตัดหญ้าให้กินพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่าวดอนสิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกัน EP หน้า